ทายโลโก้
สโมสร
สโมสรไทยลีก
มา
ทีมแรกครับ
ปะโถขอนแก่น
ถูกต้อง
yes
ทีมต่อไปครับ
มึงรู้จักท่านชาดาไหม อุทัยธานี เอฟ ซี เย้
ต่อไปครับทีมต่อไป
เอ้ยพิษ
ช้างเหมือนกัน
ช้างเหมือนกัน เอออันนี้อันนี้นิดหน่อยว่ะอ่ะกูตอบเลย ลำพูนวอริเออร์
ผิดครับ
ไอ้เอาแล้วไงล่ะไอ้แจ็ค ขอกูดูอีกทีดิ มึงย่อหน่อยไม่ได้เหรอ <laughs> เฮ้ยพีททำไมอ่ะ เอาแล้วไง เฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้วะช้างเหรอ ยุทธยา
อยุธยา
เออไม่ใช่โอเคยอมแพ้
ผิด
ตราดขออภัยฮะน้องเขาขอกันมาเยอะยังไม่ทำให้เขาเนี่ยผลของมึงไม่ทำเพลงให้เขาเนี่ยเอ้ยเลยจำโลโก้ไม่ได้ขออภัยครับมาอันใหม่ เฮ้ย อันนี้หางยุง ไม่ใช่ กูตอบเลย พี ทีประจวบ
ถูกต้อง
yes
สุดท้ายครับ
เออ โหนครปฐม
ถูกต้อง
สารภาพตรงๆเลยนะทุกทีที่ผมตอบได้เพราะผมทำเพลงฮะตราดผมยังไม่ได้ทำให้เลยฮะเดี๋ยวมีโอกาสรีบทำให้แล้วกันนะครับน้องครับ สโมสรไทยนี่ไม่น่าพลาดเหมือนพี่นะฮะน่าจะท็อปกันทุกคนนะฮะตอบด้วยคอมเมนต์จ้า